สวัสดีค่ะ สวัสดีกับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเสาร์ 5นะคะ กับน้องควานนะคะ วันนี้น้องควานจะเข้านะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดเสาร์ 5นะคะ ว่าอาการจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> น่าจะแบบหวาดเสียวบ้างอะไรบ้างหรือยังไงนะคะ ก็มาดูมาชมกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เสาร์ 5บอกว่าตั้งท่ารอแล้วนะ เสาตั้งท่ารอแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นะคะเนาะ นะคะ ก็สวัสดีครับก่อนครับผม ถอยมวยถอยถอย ถอย ถอย แน่แน่แน่ นี่นะคะวันนี้นะคะเนาะก็จะประมาณนี้แน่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  ตู้เดียว ถอยมวยถอย ถอย ถอยมวย ไป เดินเดินเดินเอ็นมวย เอ็นมวย แน่ แน่ แน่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  เอาเลย ลิ้นเที่ยแน่ นี่นะคะ เป็นการเก็บกวาดทำความสะอาดน้องเสาห้านะ <laughs> ก็นะคะนานๆนะคะที่แบบจะได้แบบอยู่กันแบบ2ต่อ2นะคะถามว่านะคะก็เนาะเราก็เหมือนกับวัดใจวัดดวงนะคะวัดความกล้า ของเขานะคะว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะคะว่าเวลาน้องควานเข้าไปเก็บนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีอาการแบบไหนท่าทางเป็นแบบไหนไม่ใช่จะเอาน้ำมาเป่าใส่น้องควานหรือเปล่านะคะก็ เสาพอแล้วเอาไว้แล้วๆ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเห็นแล้วก็ <laughs> วัดดวงนะคะเสาห้าบอกว่าวันนี้แม่ลองของหรือเปล่าลองของหรือวัดดวงผมหรือเปล่าหรือยังไงเนาะนี่เนาะ เสาห้าก็คิดในใจนะคะ ก็นะคะเนาะ เราอาจจะแบบ <laughs> พูดแล้วหัวใจน้องควานยังเต้นตุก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 อยู่เลยนะคะตอนนี้แบบยังคิดอยู่เลยว่าโอ้ยเสาห้านะคะบางเวลาแบบน้องคือแบบน้องตัวใหญ่มากน้องไม่ได้ตัวเล็กเหมือนเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนน้องตัวเล็กเราก็เข้าไปแบบสบายๆนะคะแต่ตอนนี้น้องตัวใหญ่มากนะคะเวลาเราเข้าน้องแต่ละทีเราต้องใช้ความกล้านะคะความกล้าแล้วก็อย่าประมาทนะคะนี่นะคะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ใจเขาเขาก็ไม่รู้ใจเรานะคะเราก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าน้องตัวอ้วนมากนะคะอ้วนนะคะช้าง7ปีนะคะตัวใหญ่เท่ากับ เท่าพี่บุญปุ้ยอะพี่บุญปุ้ยตอนนี้อายุ14ปีนะคะ14คนละครึ่งของเสาห้าเลยนะคะก็เท่าๆนะคะเกือบจะเท่าๆกันนะคะแต่เพียงแต่ว่าเสาห้ายังตัวสั้นอยู่นะคะตัวยังไม่ได้ยาวนะคะนี่นะคะ ก็นะคะ ท่านใดนะคะ เข้ามาดูมาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากด้วยนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เอาครับผมก่อน ครับผม ครับผมสวยๆ ก่อนเร็ว ครับผม ครับ ครับดีๆ ดีๆ ทำดีๆ ก่อนเร็ว นั่งลงด้วย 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 อ่ะ ท้ายคลิปแล้ว อ่ะ นั่งลงก่อนเร็ว เร็ว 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 เสา 5 เร็วๆ วัน ทู ทรี หย่อนขาหลังลง หย่อน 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 เร็วๆ หย่อนก่อน หย่อน หย่อน หย่อนก่อนเร็วๆ อ้าว เอาแล้วนะคะ เสา 5 เสา 5 เร็วๆ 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 ครับผม สวยๆ ครับผม สวัสดีครับ สวยๆ ก่อน นี่ นี่นะคะ ก็นะคะ ฝากทุกๆ ท่านด้วยนะคะ เห็นคลิปนี้วิดีโอนี้แล้ว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ คลิปนี้วิดีโอนี้อาจผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกๆ ท่านมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า